สวัสดีตอนเช้าค่ะ นี่ค่ะน้องพลอยนี่น้องพลอยน้องเพชรนอนค่ะ คนนี้น้องพลอยนะคะเพื่อนเพื่อน <laughs> คนนี้น้องพลอยไหม นอนตื่นขึ้นกะเล่นได้ต่อ เฮ้ย ไหนสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีสวยๆก่อนสวัสดีสวยๆก่อน สวัสดีสวยก่อน ยายเบาได้ยินบ่ สวัสดีจ้าก่อน ไหวบ่แม่นเฮ็ดมือพร้อมไหม เฮ็ดมือพร้อมมึงสิไหมจ้า สวัสดีก่อน สวัสดีตอนเช้าก่อน โอ้ยบ่ฟัง พุ่นพุ่นพุ่นสะอ่อนใบบักฮุ้งข่อยเหลือบ่บุพุ่นพุ่น พุ่นไปแล้วโอ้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  โอ้ โอ้ นี่ สาวน้อย สาวน้อยมหัศจรรย์ ไปทุกที่ เอ โอ้ no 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 นอนน้องเพชรนอนค่ะน้องเพชรเป็นคนนอนนอนหลายคนนั่น คันในนอนนี่บ่ตื่นไง จากบ้านเข็งมานี่ก็ประมาณ ยี่สิบนาทีเนี่ยนี่แต่เขานอนเขาตื่น มานี่เขาก็สินอนอีกแล้วนี่ กินข้าวกันยังสินอนแต่วันนี้ อุ้ย บ้านสวนนะคะมาถึงบ้านสวนแล้วนะคะแม่แอนจ๋า ได้รองเท้าใหม่ก็เดินไม่หยุดเลย สวัสดีค่ะ ไม่รู้ว่าใครส่งรองเท้ามาให้นะคะขอบคุณนะคะ คุณน่ะคุณน่ะ คุณน่ะพากันใส่น้องกับอ้ายพากันใส่แต่เมื่อคืนนี่โอ้โอ้โอ้ เมื่อเช้านี่ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ไลออนไลออนโอ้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 ไลไลออนโอ้ไลออนไหมโอ้ไลออนไหม ไปไปออนไปไป ไป ไปออนไปวิ่งเลย วิ่งเลยไลออน โอ้ยตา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 ย เฮ้ยขี้โผล่ไหมเจ้าเห็นขี้โผล่มั้ยเนี่ย อัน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  ไล่หมา เออลุกขึ้นปัดมือด้วยเอามัดปัดมือเออปัดออกปัดออกโอ้ยขี้ดิน เอามาปัดส่งยายโอ้ เออเออปัดส่งยายจากจากความให้ เอาผมมาเสร็จส่งเขาวันนี้ไหมเอ้ยอย่าตำตออืมอืมเออตอนี่ ตำตอโอ้ยเลยล่มเลยมั้งหันนี่ ตอใหม่นี่ เอ้ยเอาทิมเนาะมึงย้ายดึกทิมไกลๆก็ ฮึด ไปแล้ว อืม อืม อืม